พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงให้ความสนพระราชฤทัยในหลายเรื่อง โดยมีรับสั่งว่าการพัฒนารถไฟนั้นต้องพัฒนาทั้งหมดทั้งระบบเก่าและระบบใหม่ หลายครั้งที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินทางรถไฟ ในการแปรพระราชฐานและทรงเยี่ยมเยียนพสกนิกรในท้องถิ่นทุรกันดาร การเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ นับตั้งแต่มีการเดินรถไฟครั้งแรก ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นธรรมเนียมปฏิบัติสืบเนื่องมาแห่งราชวงศ์จักรี อันนำมาซึ่งความปลื้มปีติให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยเสมอมา